ขอพาท่านผู้ชมครับพบกับศิลปินผู้มากด้วยประสบการณ์และความสามารถ เด่นชัยสายเพชร พร้อมด้วยนางเอกรจนาไพวัน และขอฝากบทบาทการแสดงคณะพระเอกน้องดนอเนกราช ลูกชายบุญธรรมของอาจารย์เด่นชัยอเนกราช องค์กษัตริย์นรบดี แห่งแผ่นดินหงสา ทองคำขมิ้นแม่เมืองเมยสีเมือง และยอดขุนพล นามว่ามังนรธา
พระจอมราช ชาตินักรบ มิเคยจะพบ ความพ่าย ประชายกยอง ครองความยิ่งใหญ่ ปวงชนรักใคร สุขี
ประทับเคียงคู่ อยู่ไม่เคย ประทับอยู่ใน ตำหนัก สวามิทอง องค์ราชา ช่างสุขันษา ข้านี้
พระปีเมียรักผู้มากลาย ช่างถูกใจ เมียเจ้า
จริงหรือเปล่าเพคะ
เรามีความสุข อยู่กับเมียสาวๆไม่ทำลายสาว มองสี นรบดี ผู้มีศักดา ปกครองหงสา วันดี
จุดน้อเอ่ย น้อง ระทา ไม่เคยมาหน้าเนี ชาย ไม่ใช่นักเลงแต่ก็ไม่เกรงผู้ใด ไม่ใช่นักเลงไม่เกรงผู้ใด ทุกคนรักใคร ทั่วที ความดีไม่รู้ว่าความชั่วไม่ดัง ผมเน้น แต่สร้าง ความดี
ผมฉันขอถวายบังคมเพคะเสด็จ
เจริญสุขเถอะ น้องหญิงของพี่
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ราชบุตร ของเสด็จพ่อ และบรรดาเหล่าทหารหารที่ขึ้นเฝ้าตรงต่อเวลา
ถวายบังคมพระเสด็จพ่อ
ขอเดชะทรงได้โปรด บัดนี้พระหลานหลวงชเวมังยีขอขึ้นเฝ้าพระเจ้าข้า
ทำไมชเวบังยี
ไม่เห็นอะไรกันเจ้าค่ะ
ขึ้นเฝ้าไม่มีใบบอกมาก่อน จะได้จัดเตรียมพิธีต้อนรับ ชเวมังยี
ถวายบังคมถวายบังคมพระยาเสด็จนะ
ทำไมขึ้นเฝ้า นานที ปีละไม่กี่ครั้งขึ้นเฝ้าพระเจ้านะ ไม่มีใบบอกจะได้จัดเตรียมต้อนรับให้สมพระเกียรติ และการขึ้นเฝ้าในครั้งนี้แปลกวิสัยของเจ้านะ ทุกครั้งทุกคราว ขึ้นเฝ้า ไม่เคยก้มหน้า เงยหน้ามาเสวนากับพระเจ้านะเถิด
รับด้วยเกล้าพี่ค่ะ
ชเวบังยี ใบหน้าของเจ้า ไปโดนอะไรมา
ขอเดชะ เนื่องด้วยใบพินัยกรรม เกล้ากระหม่อมชั้นชเวมังยี ได้รับรัตนบัลลังก์หลวง แต่เสด็จพี่ชเวตากอง และท่านน้าพญาหุนกี้ไม่พอใจ เลยก่อการปฏิวัติ จับเกล้ากระหม่อมชั้นสักหน้าพี่ค่ะ
ช้าก่อนสมเด็จพระราชบิดา ตั้งแต่เยาว์พระชนสาจนเติบใหญ่พระชนสา ย่อมรู้ดี ว่าชเวมังยีมีอุปนิสัยใจคอเป็นเช่นไร ควรจะฟังหูไว้หูนะพุทธเจ้าค่ะ
แต่เสด็จพี่เพคะ ทำกันมาเยี่ยงนี้ เสด็จพี่จะยอมหรือเพคะ นี่เป็นหลานของเสด็จพี่นะเสด็จพี่จะต้องจัดการ
เอาเถิด ถึงอย่างไรแล้วถ้าลองได้ยิกเล็บมันก็เจ็บถึงเนื้อเพราะฉะนั้น พนัดดาครับเจ้าเจ้าเอ๋ย เอาเถิด ในเมื่อมันทำกับเจ้าเยี่ยงนี้ ก็เปรียบเสมือน หมิ่นพระเกียรติด้วยข้าพเจ้า หมิ่นด้วยแผ่นดินของหงสาวดี เพราะฉะนั้น จะให้เจ้าเป็นจตุรงค์นำทัพเคลื่อนแสงยานุภาพโลดตะลุยสู่สมรภูมิรบ จับตัวชเวตากองมาให้ได้ แต่จับเป็นไม่ได้ ก็จับตายมันขึ้นเฝ้า
หงสาวดี
รับด้วยเกล้าพี่
ขอให้เจ้าโชคดี
ลั่นกลองรบเข้าสู่พื้นแผ่นดินตองอูประเทศ จอมใจจอมทัพติดท่านผู้ชมผู้ทรงเกียรติเวลาที่ท่านรอคอยมาถึงแล้ว ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่พบและสัมผัสฉากนี้ครับ
แฟนจ้า ดวงเก้านี้มา พึ่งบุญน้องพี่ ไม่รักไม่ว่า
ขอเสียงปรบมือสักนิดครับเป็นกำลังใจ
อะไร ใจเก้าในคนดี
นี่คือก้าวสำคัญของดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ ในฐานะผู้นำทีมงาน
เพราะเกิดเป็นศิลปิน อาชีพเป็นกินรับกิน ด้วยใจไฟศิลป์มานานหลายปี เมตตาดวงโต ทันนะ แม่จะ นึกว่าปราณี หากแม่ได้ดีก้าวนี้ไม่ ลืม แฟน ไม่ขอ ลืมเลยน้ำใจแสนปลื้ม ถึงแม้ เก้าดำก้ม ฟ้า สัญญาว่าจะไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมน้ำใจ แฟนแฟน
ขอฝากบทเพลงชีวิต
เพราะเกิดเป็นศิลปิน อาชีพเป็นกินรับกินด้วยใจไฟศิลป์มานานหลายปี เมตตาดวงเก้าสักนะ แม่จ๋านึกว่าใคร หากแม่ได้ดี เก้านี้ไม่ ลืม
กราบขอบพระคุณครับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับดวงเก้าลูกสาวพ่อ
แฟน จ๋า
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
จะเอาไหมไม่ไรไม่เอาหนูเอาแทนนะ
ขอบคุณค่ะ
เอาสิ ขอบคุณขอบคุณแม่วาสนานะคะ ถ่ายเลยรูปละห้าร้อย เราเล่น แฟน
หมดเป็นล้านแล้ว
ไม่ขอ ลืมเลย น้ำใจแสนปลื้ม ขอบคุณค่ะ คุณแม่นะคะคุณแม่ดา ถึงแม้ ก้าวดังก้องฟ้า สัญญาว่า จะไม่ลืม ไม่ลืมไม่ลืม น้ำใจ แฟนแฟน
ขอเสียงตบมือหน่อยเร็ว
โทษทีนะโทษทีนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะคะ และก็ความเมตตาสงสารที่มอบให้กับดวงดาวตลอดมานะคะ ขอบคุณนะคะที่ไม่ทิ้งกัน สิ้นเสียง ปีกลอง ร้องกล่าว มาฟังดวงเก้าไกล สองมือประกบ อย่าลบไปไกล กราบวอนนะ นายช่วยหนุน นางเอกรุ่นใหม่ หัวใจ ประมา ยกมือ วันทา กราบเท้า โปรดช่วยเกื้อกูลเหมือนรุ่น เก่าๆให้ชื่อ ดวงเก้า หอมกลุ่น นางเอกมาดใหม่ ใจมุ่ง หวัง จะพดุ สิ่งดี พ่อแม่ มาเสริม เพิ่มศักดิ์ศรี แฟนๆอารี ช่วยรุน ผู้ชมหญิงชายโปรดได้เชียร์ได้โปรดอย่าเชียร์ทิ้งกว้าง ผู้ชมช่วยสร้าง ขอบังช่วยสร้างไม่คิด ระคางเคืองคุณ ภาระไม่เบา ลูกสาวขอบัง แม่แอว ช่วยเสริมกระแส ฝากลิเก ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ ช่วยรักเลี้ยวแล อีกรุ่น โปรดช่วยฟังปลูกมันลูกสาว ดูแล ดวงเก้า เอาบุญ ปรบมืออีกสักครั้งสิคะ ขอบคุณค่ะ แม่นะคะ
ปีนี้หนูโตเป็นสาวแล้ว รูปร่างแจ๋วแววใช้
ค่ะ
ได้ จะเดินไปไหน มาไหน อะไรมันก็ใหญ่ หยดย้อย
อะไรอะลูก ร้องดีๆนะ
เรียกหนูหรือเปล่าคะ
ไปลูกไป
ขอบคุณค่ะขอให้สวยวันสวยคืนนะคะ
คุณพี่สาวนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ร้องไม่จบ
คุณพี่ด้วยนะคะ
ที่ไหน
คุณพี่นะคะ
ปีนี้หนูโต เป็นสาวแล ว
เดี๋ยวมันหนักไม่เท่ากัน
รูปร่างเจ้าแววใช้ได้ จะเดินไปไหน มาไหน อะไรมันก็ใหญ่ หยดย้อย ปีนี้หนูอายุยี่สิบ
ไม่เป็นไรนะคะ
แม่สวยปิ๊บปิ๊บไปไป
ไม่ได้นะคะ ขอบคุณนะคะ ไม่ไม่ต้องรีบนะคะแม่หนูรับได้เรื่อยๆขอบคุณค่ะ จับมือ เอาพี่จ๋า
ฝั่งนู้นไม่ร้องกันบ้างเหรอจ๊ะ
ไม่โชว์เสียงหน่อยเหรอ
โชว์สักนิดนึง
นี่พี่รู้หรือเปล่า เมื่อคืนนี้ ดาวดีนะเพิ่งไปทูลลาฟ้าหญิงอเทศยาทูลลามาเจ็ดวันกลับบ้านคิดถึงท่านพ่อหุ่นกี้จะแย่อยู่แล้วป่านนี้คุณท่านพ่อคงบ่นถึงดาวดีแย่แล้วล่ะ
ใช่ นานๆที่จะได้กลับบ้าน
ไปด้วยกันนะเตรียมทำกับข้าวอร่อยอร่อยให้ท่านพ่อด้วย
ขอแวะเที่ยวหนู
ดาวดี ตั้งใจ ง่ายไม่กลับบ้าน ดาวดีตั้งใจ ง่ายไม่กลับบ้าน เพราะคิดถึงพ่อท่าน เอ๋ยจึงไปหา เพราะคิดถึงพ่อท่าน เอ๋ยจึงไปหา เตรียมคิดเมนูไว้เลยนะ
เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
ฟ้าหญิงเทศยา เพิ่งไปลา ฟ้าหญิงเทศยา เพิ่งไปลา ไม่นานจะรีบกลับมา เอ้ยมารับใช้ ไม่นานจะรีบกลับมา เอ้ยมารับใช้
ไปด้วยกัน